ใหม่พัชรีเจอ FC ให้เค้กโชว์ของลับ พร้อมข้อความอมให้แน่ ผู้จัดการโพสต์เดือด คิดได้จั่งใดแล้วจะเอามาให้ศิลปินอม คิดดีๆ คิดให้เยอะๆนะ เรื่องนี้ข้อยบ่มัก เอามาก็อมเองสิ เขาสิร้องเพลงให้ดอก บ่ผ่านคักเด้อข้อความนี้ ได้ยินใหม่เล่าให้ฟัง ข้อยคือสูนแท้ กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนใน YouTube และอยู่ในเพจช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ 21 มกราคม 2567 กับบรรยากาศอากาศร้อนตอนกลางเว็น ใหม่พัชรีเจอ FC มอบเค้กพร้อมโชว์ของลับและข้อความอมให้แน่ จนสร้างความบ่พอใจให้กับผู้จัดการของใหม่พัชรี ได้ออกมาโพสต์เดือด บ่พอใจคิดได้จั่งใด แต่สุดท้ายคนที่ให้เค้กของลับทักมาขอโทษใหม่พัชรีแล้ว โดย 18 ชั่วโมงที่ผ่านมาใหม่พัชรีได้โพสต์ในใหม่พัชรีแฟนเพจบอกว่าน้องๆทักมาขอโทษใหม่แล้วนะคะ ซึ่งใหม่ก็บ่ได้โกรธอิหยัง เพราะเฮาเข้าใจในสถานการณ์ที่น้องสื่อออกมาด้วยคาแรคเตอร์ของเฮาดูแฮง การแสดงบนเวทีพูดเรื่องลามก น้องๆเลยคิดเล่นได้ อยากบอกทุกคนว่าที่จริงแล้วได้เค้กแบบนี้หลายเทื่อ แต่บ่รู้สึกอิหยัง สนุกและชวนเล่นตลอด แต่ที่มาประเด็นคือข้อความเขียนว่า อมให้หน่อยนะ แล้วก็เดินหนี จนน้องเดินมาอีกรอบแล้วบังคับ แล้วทำหน้าตาบ่พอใจใส่เฮา ถามว่าทำได้บ่ ทำได้ แต่สำหรับใหม่มันเป็นภาพที่บ่น่าเบิ่ง ดราม่าแน่นอนจ้า ทั้งคำพูดทั้งการแสดงออกที่บลาบลา เฮาเป็นศิลปิน แค่พูดหรือแสดงบนเวทีก็หนักอยู่แล้ว และใหม่คิดเสมอว่าทุกการแสดงใหม่มีลิมิตตลอด รู้ว่าควรเล่นควรพอแค่ไหน บางคนบอกว่า ก็ตัวเองเว้าเรื่องแบบนี้ เกิดจากเรื่องแบบนี้ พอมาเจอแบบนี้ทำเป็นอ่อนไหว ที่จริงใหม่บ่ได้อ่อนไหวนะคะ เห็นตอนแรกๆเฉยๆมาก เพราะนี่ไม่ใช่เค้กก้อนแรกที่ได้ ได้บ่อยมาก เป็นเรื่องธรรมดา เฮาต้องเจอหรือคนแบบนี้อยู่แล้ว แต่อยากถามกลับว่า เฮาเป็นคนแบบนี้ แสดงแบบนี้ อยากให้เฮาทำอิหยังก็ได้ดังใจตัวเองเหรอคะ บางอย่างมีขอบเขต บ่มีอิหยังได้ดังใจตัวเองนะคะ อย่าไปบังคับคนอื่น ทำในสิ่งที่ตนเองต้องการ เห็นเขาเป็นคนตลกก็อย่าคิดว่าเขาเป็นคนตลก เป็นข้อความของใหม่พัชรีที่โพสต์ออกมา 18 ชั่วโมงที่ผ่านมา หลังจากไปแสดงได้เค้กโชว์อวัยวะเพศ จนสร้างความบ่พอใจให้ ผู้จัดการของใหม่พัชรี ผู้จัดการตุก ด้วยคาแรคเตอร์การแสดงเทิงเวทีของใหม่พัชรีสิออกแฮงๆ มักมีคำลามก แบบฉบับของหมอลำซิ่ง บางเทื่อ FC ก็อาจคิดว่าเล่นได้ หรืออยากเล่นนำ แต่การบังคับให้อมเทิงเวทีแบบนี้ มันก็เสียภาพพจน์ของศิลปินพอสมควร แต่จั่งใดก็ตาม FC คนนั้นก็ได้มาขอโทษใหม่พัชรีแล้ว ก็หวังว่าสิจบกันด้วยดี ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ